ท่านมีอะไร
ค่ะหนูอยากเรียนถามว่าการกระตุ้นการท่องเที่ยวของนนท์เนี่ยนะคะ จังหวัดนนท์มีวิธีการกระตุ้นทางด้านเศรษฐกิจยังไงบ้างคะ
ครับก็ก็คงต้องบูรณาการทุกภาคส่วนครับก็ผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวหน่วยงานหนึ่งก็เป็นเป็นเป็นหน่วยงานรองแต่ว่า นะตั้งแต่เรื่องของท่องเที่ยวและกีฬาครับการท่องเที่ยวแล้วก็สมาคมการท่องเที่ยวแล้วก็มีองค์ประกอบของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเอ่อทีมที่ปรึกษาทีมอะไรต่างก็จะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการพัฒนาการท่องเที่ยวร่วมกันครับ
ค่ะ ค่ะขณะนี้การท่องเที่ยวของจังหวัดนนท์ไปได้เร็วมากเลยนะคะ ท่านได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนไหนมั่งคะในขณะนี้ค่ะ
ก็ก็ทุกภาคส่วนครับ
ค่ะ
ที่เรื่องเพราะว่าทั้งรวมถึงงานที่รัฐบาลกลางนะครับกิจกรรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งหรือ
ค่ะ
เอ่อ เอ่อช็อปดีมีคืนหรือหรือโครงการต่างๆ ก็บูรณาการร่วมกับงานในเชิงของ area นะครับ แล้วก็งานของภาคพื้นพื้นที่ต่างๆ
ค่ะ
ครับรวมถึงผู้ประกอบการและก็ประชาชนครับ
สถานที่ท่องเที่ยวที่เด่นๆของจังหวัดนนทบุรีมีอะไรบ้างคะตอนนี้
เยอะมากเลยครับนะก็
ค่ะ ค่ะ
ท่าน้ำต่างๆที่เป็นเรื่องของนะฮะ ท่องเที่ยวนะครับเกาะเกร็ดแล้วก็ หลายๆสถานที่นะครับวัดวาอารามเราก็ถ้าถ้าพูดเยอะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะมีหลายวัดนะคะ
ครับครับ
ค่ะตอนนี้ที่คนมามากที่สุดในจำนวน ประมาณสักสิบวัดนี่มีวัดอะไรบ้างคะ
ตัวนี้ผมไม่ได้เก็บข้อมูล
เหรอคะ
นะครับก็คงคงขออนุญาตนะฮะ
ค่ะท่านมีอะไรกล่าว ท้ายของรายการบ้างคะ
ครับก็ขอบคุณทุกภาคส่วนนะฮะในเรื่องของวันนี้มีงานประชุมสมาคม นะการท่องเที่ยว นะจังหวัดนนทบุรีนะครับทุกภาคส่วนก็มีความสำคัญในการขับเคลื่อนร่วมกันขอบคุณ
นำเที่ยวก็ตามนะการ
ค่ะ
บริหารการจัดการนะสถานที่เที่ยวนะครับก็ยินดีให้การสนับสนุนร่วมมือนะครับยินดีมากครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าบางทีการทำคลิปอะไรเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยมีเวลากับงานต่างๆก็ขอเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับชมรายการนี้อยู่นะคะเที่ยวนนท์นะคะเงินไม่ไปไหนเงิน เป็นภาษีของท่านนะคะจะนำมาพัฒนานนท์นะคะโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาและเรื่องของความเป็นอยู่ของประชาชน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราอยู่ที่
เอสแบคนนทบุรี
เอส แบคนนทบุรีสถานที่ใหญ่โตมากนะคะในการจัดประชุมในครั้งนี้แล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เข้ามาดูแลในจังหวัดนนทบุรีเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิถีทางน้ำและวิถีทางบกวันนี้มีรายการดีๆอะไรบ้างที่จะพูดให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับทราบว่าเรามีการท่องเที่ยวมาดูแลของจังหวัดนนทบุรีในส่วนของสถานที่ที่น่าสนใจหลายการมีที่ไหนบ้างคะ
ครับ
ได้ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวค่ะพื้นที่รับผิดชอบของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงเทพนะคะ
อืม
เราดูแลพื้นที่กรุงเทพและนนทบุรีปทุมธานีค่ะ เราจัดกิจกรรมร่วมกับบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาค่ะ ในการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวทางน้ำเชิญชวนพ่อเที่ยวในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ เป็นกิจกรรมเชิญชวนนักท่องเที่ยวล่องเรือจากวัดกัลยาณมิตรต่อมาที่นนทบุรีคือวัดแดงธรรมชาติ
ล่องเรือจากวัดกัลยาณมิตรเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เข้ามาทางน้ำ
ใช่ค่ะ
คลองอะไรบ้าง
เอ่อเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยา
เนื่องจากแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหัวใจสายหลักต่อจากกรุงเทพมหานครมานนทบุรีค่ะ
อืม อืมมาทางน้ำเสร็จแล้วที่วัด
ค่ะ ใช่ค่ะ วัดแดงธรรมชาติ
วัดแดงธรรมชาติ
วัดบางจาก
วัดบางจาก
อ่ะวัดปรมัยยิกาวาส
อ่า
และสิ้นสุดที่วัดกลางเกร็ดนะคะ
อ๋อนนทบุรี
ใช่ เที่ยวหลวงพ่อพระใหญ่
อืม
ห้าวัดค่ะ
ค่ะฟรีไหม
เอ่อราคาเป็นราคาสุดพิเศษ เป็นทริปพิเศษสำหรับวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวานะคะ ในราคา ส ร้อยห้าสิบ บาทต่อท่าน จากราคาปกติ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วสมมติว่าคนที่เขา คนที่เขาดูคลิปอะไรไม่เป็นเนี่ยเขาทำไงคะ
ค่ะ สนใจติดต่อนะคะ สามารถติดต่อที่บริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ทหรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงเทพมหานครนะคะ เบอร์โทร
ค่ะ
ศูนย์ สอง สองเจ็ดหก
อืม
สองเจ็ดสองศูนย์นะคะ
ตามนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วสมมุติว่าถ้าจะติดต่อที่เรือด่วนเจ้าพระยาเพราะว่าเรือด่วนเจ้าพระยานี่ใครๆรู้จัก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อบางคนเขารถติดเขาก็ต้องลงเรือด่วนไปทำงานกัน
ใช่ค่ะ
ศูนย์ของเรือด่วนเจ้าพระยาอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะเอ่อเขาติดต่อทางโทรศัพท์และก็ออนไลน์สามารถติดต่อได้ผ่านทาง Facebook
ค่ะ
ที เอ ที Bangkok ค่ะ แล้วก็ Facebook ของบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ทค่ะ
อืมแล้วของกรุงเทพมหานครก็มีในวันที่ห้าธันวาคมเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะ
มีที่ไหนบ้างคะ
ค่ะเอ่อห้าธันวาคมเส้นทางเที่ยวหลวงพ่อวัดพระใหญ่ ห้า วัดนะคะ แล้วเรามีกิจกรรมอีกหนึ่งวันก็คือวันที่เอ่อสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสิ้นสุดท้ายที่พระนครศรีอยุธยา
โอ้โห
ในราคาสุดพิเศษ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อท่านค่ะ
ไปทางน้ำเหมือนกัน
ไปทางน้ำเหมือนกันค่ะ
โอ้โหแสดงว่าแม่น้ำเจ้าพระยานี่เชื่อมโยงไปไกลมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็จึงฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะที่เป็นชุมชนช่วยกันอนุรักษ์คูคลองให้สะอาดด้วยเพราะดิฉันอยู่แถวบางกอกน้อยคลองมหาสวัสดิ์ซึ่งก็ได้รับการดูแลจากกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ว่าก็ฝากมาด้วยค่ะแล้วมีอะไรท้ายสุดของรายการ
ค่ะ
ท่าน ดร.ประสานมีอะไรฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไหมคะ
อ๋อก็ในในนามของ เอส แบค นนทบุรีนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นผู้ที่สนับสนุนสมาคมการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็การท่องเที่ยวของกรุงเทพที่ดูแลนนทบุรีด้วย ก็ยินดีให้การสนับสนุนไม่ว่าจะมีมัคคุเทศก์นำเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
ในการทำคลิป วิดีโอสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งตอนนี้ก็ทำให้กับสมาคมท่องเที่ยวของจังหวัดนนทบุรีอยู่แล้วนะครับเรื่องของการอบรมพัฒนา
ค่ะ